สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ มี ที่จะมาแนะนำนะครับสำหรับลูกค้า พี่ๆนะนะ นะครับ ที่มีไม้ นะครับที่มีไม้ที่อยู่แล้ว นะครับอยากทำรางศูนย์นะรางศูนย์อันนี้ตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่ผมถอดออกให้ลูกค้านะถอดศูนย์ออก เนาะ ลูกค้ามีไม้อยู่แล้วอยากให้ผมทำรางศูนย์ให้แบบนี้ นะครับ ผมคิดนะครับ ผมคิดค่าแรงนะครับรางละห้าร้อยบาท นะครับถ้ามีไม้ส่งมาเลย นะครับผมคิดค่าแรงนะครับ ห้าร้อยบาท นะครับ ตัวนี้ไม่รวมค่าส่งนะครับ ราคานี้ไม่รวมค่าส่งให้ค่าส่งก็น่าจะประมาณร้อยเนี่ยครับร้อยกว่าบาทค่าส่งตามจริงครับผม เนาะถ้าพี่ๆท่านนะท่านไหน มีไม้แบบเนี้ยลูกค้าท่านนี้ก็มีไม้พยุงเนี่ย เป็นพยุงออกดำๆน่าจะเป็นไม้เก่าหลายปีดูจนขาวแล้วนะครับผมลองใส่ดูแล้วก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่า ไม้มันมา ไม้มันมาแบบมัน กลมๆเหมือนเขาจะไปทำด้ามจอบด้ามเสียมไงไม่รู้นะนี่มีลบเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับไม้มันหนาอยู่ประมาณยี่สิบแปด ตัวนี้ก็ลองปรับดูนะครับเพราะว่าเหลี่ยมมันจะหายหรือเปล่าใช่ไหม นะครับมันมีเหลี่ยมแบบเนี้ยเนี่ย มันเล็กนิดเดียวเองนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ก็ลองปรับดูนะครับว่ามันจะได้ขนาดเท่าไหร่ นะครับ ถ้าตรงเหลี่ยมๆนี้ก็เอาไว้ตรงปลายมันเอานะครับ ฝั่งนู้นมันไม่มีเหลี่ยม นะครับก็ไว้ตรงโคนใส่กับพานท้ายนะครับตรงนี้ก็เป็นด้านปลาย นะครับตัวนี้พี่เขาส่งมาให้ทำรางศูนย์ให้นะครับ ก็คือถ้าเป็นไม้ลูกค้านะครับแจ้งนะครับถ้าเป็นไม้ลูกค้านะครับเวลาผมปรับ นะครับ เวลาผมปรับตรง นะปรับตรงเสร็จเอาขนาดเสร็จนะครับมันได้ขนาดเท่าไหร่ สมมุติมันได้ ยี่สิบเจ็ด สามสิบสองหรือยี่สิบเจ็ด สามสิบหรือยี่สิบห้า สามสิบก็ เวลาผมเดินล่อง นะครับเดินล่องเจาะช่องนะครับเดินล่องให้จะเป็นล่องล่องล่องรางไม่มีเชือกนะครับต้องแจ้งก่อน ล่องรางไม่มีเชือกล่องล่องล่องเนี่ยล่อง หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ล่องดอกห้ามิล นะครับ แล้วผมก็จะเจาะ ล่องศูนย์ให้นะครับหน้าหลังช่องไกลให้ นะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือเจาะให้หมดเลยช่องปีก นะครับช่องปีก ช่องไกลนะครับแล้วก็ช่องศูนย์ที่ผมจะเจาะให้ นะครับผมจะเจาะไอ้ตัวที่ช่องศูนย์หน้าหลังเนี่ยเป็นของช่างวิษณุอย่างเดียวเลยนะทุกคนว่าผมมีแค่แบบตัวนี้เนาะ ถ้าพี่ๆนะๆที่จะซื้อมาใส่เองก็ ซื้อกับช่างวิษณุก็ได้มาใส่หรือจะซื้อกับผมก็ได้ นะครับ เนาะผมเซาะให้ก็คือห้าร้อยนะครับผมเอาค่าแรงห้าร้อยเส้นหนึ่งนะครับ นะครับ ไม่ใช่ทำง่ายๆนะทุกคน เห็นเขาทำเหมือนจะง่ายมันไม่ง่ายมันยากนะ นะครับ นะครับเห็นทำเหมือนดูมันง่ายดีไว้เดินรอบเดียวจบมาเดิน นะครับ แต่ทีนี้ผมจะเดินเป็นสามรอบนะทุกคนผมจะเดินตัว ดอกตัวยูไปก่อนแล้วผมจะใช้ดอกกัดตรงผ่านะครับแล้วผมจะใช้ดอก กัด ล่องล่องอุโมงค์ผ่าไปอีกนะครับ นะครับถ้ามีไม้ก็ส่งมาเลยนะครับให้ผมทำให้ กรณีที่มันคดมันงอผมไม่ได้รับเคลมให้นะครับเนาะ ถ้าไม้ลูกค้านะครับถ้าเป็นไม้ลูกค้า ส่งมาให้นะครับถ้าเป็นไม้ลูกค้าเวลาทำเสร็จปุ๊บผมเซาะร่องนะครับ ร่องอะไรเสร็จก็คือเจาะช่องอะไรเสร็จถ้ามันงอมันคดมันงอก็ผมก็ส่งให้ตามลูกค้าที่มันคดมันงอนะครับ เนาะ เพราะว่าไม่ได้รับเคลมอะไรนะครับ <laughs> ก็ต้องแจ้งลูกค้าตามนี้ด้วยนะครับ ถ้ามันงอจริงๆก็คือที่ผมจะแก้ไขให้ก็คือมีอาจจะมีลนไฟแล้วก็ดัดให้ถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็คือต้องทิ้งนะครับในกรณีในกรณีที่มันคดมันงอถ้าเป็นของลูกค้าเนาะแต่ถ้าเป็นของผมเลยนะครับ ต้องตรงเท่านั้นนะครับก็คือตรงเท่านั้นสมมุติผมทำเสร็จมันไม่ตรงผมก็ทิ้งนะครับผมก็ขึ้นขึ้นท่อนใหม่ให้นี่ผมผ่าไว้เต็มเลย ครับ ไม้รางผมผ่าไว้เต็มเลยถ้าเป็นงานของแล้วถ้าเป็นของผมเลยเท่าไหร่นะครับพันสามนะครับไม้ประดู่แบบเนี้ย นะครับแบบนี้แดงๆแบบนี้นะครับเท่าไหร่พันสามนะครับหนึ่งพันสามร้อยนะครับ รวมส่ง นะครับหนึ่งพันสามร้อยรวมส่งนะครับ นะครับตรงเปี้ยแน่นอนนะครับตรงเปี้ยแน่นอนนะครับรับประกันนะครับผม ว่ามันเป็นไม้เก่าดู นะครับที่ใช้เป็นไม้เก่าเห็นไหมนี่ เขารื้อมาจากบ้านเก่าสี นะครับไม้เก่า กว่าจะรื้อบ้านหลังนึงก็คิดดูเลยครับว่ามันใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับมันอยู่ในตัวบ้าน ห้าสิบหกสิบปีเจ็ดสิบปี นะครับต่ำๆโอ้นาน นะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งมาเป็นงานท้ายเปล่าก็กำลังฟอร่องให้อยู่นะครับ เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเจาะช่องไกลนะครับ เนาะว่าจะส่งให้ลูกค้าวันสองวันก็ยังไม่ส่งพึ่งฝนก็เพิ่งหยุดตกโอ้ นะครับฝนตกฟ้าลงเนี่ยท้ายก็ทำให้ทุกวันนะครับขึ้นใกล้จะเสร็จแล้วนะครับท้าย เหลือสองสี่ หกเจ็ดเหลือเจ็ดท้ายเองนะครับ ก็จะนะขึ้นขึ้นท้ายก็น่าจะอีกสองวัน นะครับ สองสามวันนะครับ น่าประมาณสองสามวันก็เสร็จแล้วก็จะลุยรางนะครับทีนี้ เนาะใกล้จะเสร็จแล้ว นะทุกคนรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ลูกค้าที่ส่งมา ที่สั่งมาก็รออีกแป๊บ นะครับตัวนี้นี่ ไม้เขาสวยนะเป็นไม้พยุงนะครับตัวนี้ นี่ครับเป็นไม้พยุง พยุงดำเลยพี่เขาส่งมาสวย นะครับตัวนี้ตัวนี้พี่เขาให้ ทำแล้วก็ ใส่ครับ เป็นเป็นตัวนี้ นะพี่เขาเอาแล้วตัวนี้ ครับหลังจากที่ผมเก็บไว้ให้ลูกค้ามาสองเป็นเป็นเป็นปีครับตัวนี้ ก็ก็พอดีพี่เขาเห็นคลิปนะครับก็ขายให้พี่เขา นะครับ พันหนึ่งนะครับก็คือแปดร้อยนี่แหละค่าส่งสองร้อย เป็นพันหนึ่ง แล้วพอดีพี่เขาส่งไม้ตัวนี้มาให้ ทำรางแล้วก็รางศูนย์แล้วก็ใส่กับท้ายนั่นเลยก็เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ ก็ท้ายตัวนั้นเป็นพันหนึ่งนี่ค่าทำรางนี่ห้าร้อย นะครับ ก็ท้ายกับรางนี่เป็นพันห้าโอ้คุ้มจัดเลยครับผมเจาะช่องไกลอะไรเรียบร้อย ไปถึงก็ประกอบ ใส่ไกลปีกศูนย์หน้าหลังก็ พร้อมลุยนะครับ เนาะลูกค้า สำหรับงานก็นี่ครับ ใจเย็นๆรอแป๊บนะครับสำหรับที่งานท้ายเปล่าที่จะนัดลูกค้าวันสองวันว่าจะได้ส่งก็ยังไม่ได้ส่งให้ ลูกค้าที่สั่งลูกดอกก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผม มีทั้งงานลาดงานหลวงทุกคนนะครับ โอเคนะครับ สำหรับพี่ๆนะนะท่านไหน นะครับ มีไม้อยากให้ผมทำรางให้อยากให้ทำท้ายให้นะครับก็ ทักมานะครับ ทักมาหาผมนะครับ ทักมาหาผมได้เลย จะเอาแบบไหนนะครับ จะให้ทำแบบไหน เนาะ ราคาก็คุยกันลดได้นะครับลดได้ นะครับคุยกันลดได้นะครับลดได้ ก็ไม้ไม้ก็มีประดู่เนี่ยชุดนี้ ลูกค้าเอาไม้มาแลกนะเอาไม้มาแลกหน้าไม้นะครับเอาไม้มาแลก เอาไม้มาแลกปืนเลย เนี่ยครับพี่เขาขนมาให้ผมเป็นไม้ประดู่ ก็ผมก็ตีตีราคาให้ นะครับงานของผมก็ราคามัน สามพันสอง เนี่ยผมก็ตีราคาให้พี่เขาสามพันสองเนี่ยที่กองอยู่นี่ก็คือมีมีหนึ่ง ที่มันใช้ได้เนาะมีหนึ่ง หนึ่งนี่ สอง นะครับ สองสามสี่ห้า นะครับห้า หกเจ็ด เจ็ดแผ่นนะครับ แล้วก็มีตัวเล็กไอ้นี่นะครับก็คือมันจะได้อยู่แผ่นละท้ายสองท้ายเพราะว่ามัน มันเป็นแมงนะครับนี่เป็นประดู่นะเป็นประดู่แต่มันมีแมงดูไม้ไม้แก่นหล่อนมันเหลือแต่แก่นนะครับ ไม้มันแตกอะไรมั่งนะผมก็ ตีเฉลี่ยให้พี่เขาเลยนะครับประมาณเจ็ดเจ็ดแผ่น ก็เจ็ดแผ่นเนาะก็ผมตีให้ให้ปืนไปเลยกระบอกหนึ่งนะครับมาแลกกันเลยนะครับถ้ามีไม้ หรือว่าลูกค้ามีเสา นะครับมีเสาไม้ประดู่ นะครับเป็นเสาบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นกลมหรือเหลี่ยม นะเป็นเสาบ้านเสาเก่านะครับเสาไม้ประดู่แบบเนี้ย นะสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยนะครับ นะถ้าลูกค้ามีเสาไม้ประดู่แบบเนี้ยนะครับ เอามาแลกปืนได้เลยนะครับมีเท่าไหร่ มีเสาหนึ่งสองเสาสามเสาสี่เสาห้าเสานะครับเอามาแลกเลยผมทำให้ฟรีนะครับ นะครับเอามาแลกกันเลยนะครับผมก็ตีราคาให้นะครับ อย่างตัวนั้นของพี่เขาก็คุ้มนะครับเจ็ดแผ่นผมให้ปืนกระบอกหนึ่ง นะครับ ถ้าไปซื้อจริงๆก็ มันมันแตกอะเนาะ ในเมื่อพี่เขาเอามาแล้วนะครับพี่เขาเอามาแล้วก็เอานะทุกคน ว่าพี่เขามาไกล นะก็เอาทำ ทำให้พี่เขานะครับ ไปหาอยู่หากินมันหมาน โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากฝากฝากพี่พี่ๆนะๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ